วันนี้ผมเหนื่อยมาทั้งวันแหละ เฮ้ย ออกสำเนียงเหนื่อยมาทั้งวันแล้วค่ะเดี๋ยวผมกลับไปพักผ่อน
ไม่เอาตอนเนี้ยเอาความรู้สึกพี่เป็นไงบ้าง
ถอยมา ผมเหรอ
เออเออเออเอาตอนเนี้ยพี่
ไม่รู้สึกอะไรนะเฉยๆรู้สึกเฉยๆเอาอย่าลืมมาไปลงให้ผมนะ
เออ
สังคมมันจะได้นี่เพราะว่าเขาอาจจะมองผมว่าผมหนีแต่ผมไม่ได้หนีนั่นแหละ
ตอนนี้สังคมมองพี่เป็น
ฆาตกรเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ได้อยู่กับเขาวันเขาตายผมจะไปฆ่าเขาได้ไง
ต้นเหตุที่แบบว่า
อ๋อเป็นต้นเหตุ
ใช่ พี่อยากจะแก้ในมุมนี้ไหมครับ
ไอ้นั่นมันเป็นให้ไปกับตำรวจแล้วผมไม่ได้ไปจับ กอกปากเขา
เออ แล้วเจตนาพี่คือยังไงอะไรยังไงอันนี้อยาก
คือความเป็นแฟนกันแล้วมันทะเลาะมันคือการประชด
ครับพี่
ประชดประชด
พี่แล้วตอนที่พี่คบกับพี่นัทเนี่ยพี่รู้เรื่องคนชื่อบิ๊กไหม
ไม่รู้ผมเพิ่งมารู้วันที่เกิดเหตุนี่แหละมีแค่นั้นแหละโอเคครับเดี๋ยวผมไปพักผ่อนแล้วผมก็
ขออีกนิดนึงพี่เลิกกันมานานยังครับพี่
เดือนหนึ่ง
อ๋อเดือนเดียวครับก่อนเกิดเหตุนี้ใช่ไหม
ครับ เดือนหนึ่ง
และพี่บิ๊กคือเหมือนคนรักเขาเหรอพี่
คนรักเขารักแฟน